เกิดอะไรขึ้นดีเจภูมิขอลดสถานะพิธีกรทำต่อไม่ไหวแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับดีเจภูมิออกมาประกาศลดสถานะการเป็นพิธีกรผ่านทางช่อง YouTube ดีเจภูมิภายใต้ชื่อคลิปว่าผมพอแล้วครับดีเจภูมิลดสถานะการเป็นพิธีกร โดยคลิปนี้เนี่ยมีเรื่องอยากสารภาพครับ เป็นเรื่องอะไรมาตามกันดีเจภูมิออกมากล่าวขอลดสถานะพิธีกรโดยเปิดเผยว่าหลังจากที่ขออนุญาตลดตำแหน่งการเป็นพิธีกรรายการคนหัวครัวคือลดสถานะตัวเองแบบไม่มีกำหนดแต่คาดว่าไม่น่าจะเกิน 2-3 เดือน ยืนยันไม่ได้ทิ้งรายการเป็นสิ่งที่รักที่สุดแต่มาถึงจุดที่ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้คือเป็นเรื่องสุขภาพมีสัญญาณเกิดขึ้นหลายปีแล้วทำรายการด้วยความรักแต่อาจจะเต็มที่กับมันเกินไปใช้ร่างกายเยอะไปออกทริปแต่ละทีเนี่ยค่อนข้างจะโหดบางทีนอนบนเรือประมง 4-5 คืนสู้กับคลื่นพายุเดินเข้าป่าไปเกาะร้างเดินมาราธอน 42 กิโลจากกรุงเทพไปทะเลใช้ร่างกายกันหนัก enjoy กับการดื่มหนักมากๆใช้ร่างกายเปลืองที่สุดใน YouTube ในโลกนั้นคือจุดเปลี่ยน 2 ปีที่แล้วเราทำงาน 7 วัน 7 คืนจนเกิดความเครียดไม่รู้ตัวคือนอนไม่หลับมา 2 ปีดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเพื่อให้หลับจนร่างกายเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยครับมันต้องหยุดแล้วต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าสัญญาณเองเนี่ยมันมีให้เห็นครับปลายปีที่แล้วคลิปลงเรือกับโจโฉไม่สามารถเดินบนเรือได้คือเรือที่โคลงเคงปวดข้อเท้ามากครับคลิปครูสลาก็เดินกระเพกวาเลนไทน์เดินไม่ได้เลยครับแค่นอนอยู่บนเตียงก็ปวดขามากแล้วสุดท้ายต้องนั่งรถเข็นไปตรวจร่างกายสรุปเกาครับที่ครอบครัวมีคนเป็นแต่ตัวเองดูแลสุขภาพค่อนข้างดีก่อนหน้าไม่มีปัญหานอกจากนี้ค่าเลือดคือก็มีปัญหาตับไตไขมันไม่ดีน้ำตาลด้วยครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะโดยเขาบอกว่าไลฟ์สไตล์ของเรานี่เข้าป่าออกทะเลตลอดถ้าอยู่ในป่าแล้วโรคนี้มันกำเริบขึ้นมาได้ทุกเวลานะอาจถึงชีวิตก็ได้เราไม่สามารถเป็นตัวถ่วงได้จึงขอลดสถานะการเป็นพิธีกรทุกคลิปจะเห็นว่าอยู่ในคลิปเนี่ยแต่ละงานก็คือต้องลุยขอเวลา 2 เดือนปรับไลฟ์สไตล์ตอนนี้จ้างเทรนเนอร์มาออกกำลังกายทุกวันเลยครับอาหารการกินเนี่ยก็กลับมากิน clean แล้วตอนนี้เริ่มใช้ยานอนหลับครับขอเวลาหน่อยถึงเวลาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆเราทำเต็มที่แล้วแต่มาถึงจุดที่เดินไม่ไหวกลายเป็นคนแก่ตัวอ้วนผมบางหัวล้านพิการไปแล้วครับส่วนตัวแล้วคาดว่าจะใช้เวลา 2-3 เดือนถ้าไม่ไหวก็ 3-4 เดือนก็ว่าไปเงินทองจุดหนึ่งเนี่ยหาได้แต่จะมาทำส้นอะไรเนื่องจากว่าคุณไม่สามารถนอนหลับได้ไม่สามารถเดินไปไหนได้คล่องแคล่วสภาพร่างกายทรุดโทรมถึงเวลาเบาเรื่องเงินมาดูแลสุขภาพพร้อมเปิดตัวทีมงานคุณภาพออกมาลุยแทนดีเจภูมินี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ